สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ สวัสดีบรรยากาศช่วงเช้านะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้ดูนะครับ สับปะรดก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับสับปะรดของคุณแม่วาสนาครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านนะครับที่เมตตานะครับ พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ แล้วก็แม่พูนทรัพย์นะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะอยู่กันสี่เชือกนะครับ ก็มีพลายดาวทอง พลายอ้อมทองนะครับ แล้วก็แม่พูนทรัพย์ครับ พ่อใหญ่ทองคูณครับ นี่ สับปะรดวันนี้มาส่งให้แต่เช้าเลย หญ้านะครับที่นี่ก็เยอะนะครับ เยอะนะครับ เยอะนะครับ แต่ว่าจะเป็นหญ้าที่เป็นใช้เกี่ยวเอานะครับ ใช้เกี่ยวเอานะครับ เป็นหญ้าต้นเล็กนะครับ เป็นหญ้า จะมีหญ้าใบข้าวนะครับ แล้วก็หญ้าขนนะครับ แล้วสำหรับหญ้าที่เป็นหญ้าลำก็จะหาลำบากหน่อย ก็ต้องใช้รถกระบะไปไกลนะครับ แต่ว่าตอนนี้รถที่จะบรรทุกหญ้านะครับ ไปหาหญ้าให้กับพ่อใหญ่นะครับ ก็ไม่มีนะครับ มีเฉพาะซาเล้ง ซึ่งไปไกลไม่ได้ ก็ต้องหาเกี่ยวหญ้าแถวๆ นี้เอานะครับ ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับ คุณแม่วาสนาที่ท่านสมทบคะแนนเมตตานะครับ สั่งซื้อต้นสับปะรดให้กับพ่อใหญ่นะครับ หนึ่งคันรถเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเยอะแค่ไหน นี่นะครับ ดู โอ้โห นะครับ กองใหญ่เบ้อเร่อเลย อิ่มละพ่อใหญ่แม่พูนทรัพย์วันนี้นะครับ สับปะรดก็จะกินด้วยกันนะครับ ทั้งสี่เชือกเลยนะครับ เพราะว่าวันก่อนนะครับ ก็มีน้องช้างมาใหม่นะครับ น้องควาญก็ใจดีนะครับ เมตตาให้กินด้วยกันเลยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้สั่งนะครับ วันนี้ก็ได้สั่งมาแล้วนะครับ ดูนะครับ คุณตาคุณยายก็สู้ชีวิตมากนะครับ สองคน ท่านขับรถมาไกลเลยนะครับ มาส่งให้นะครับ จากเขาไม้แก้วนะครับ ท่านก็เลี้ยงช้างด้วย แล้วก็รับจ้างส่งต้นสับปะรดด้วยนะครับ นี่ คุณตานะครับ มานะครับ มาไกลเลยนะครับ มาส่งสับปะรดให้นะครับ คุณตา ชื่อคุณตาอะไรนะครับที่มาส่งให้
สวัสดีครับผมควานบุญเมืองนะครับ ช่องน้ำเมยแฟมิลี่นะครับผม
ครับก็
วันนี้ก็มีโอกาสนะ <laughs> มีโอกาสได้มาเยี่ยมหลานด้วยนะครับ
ครับ
นะครับ ก็รู้จักกันมาตั้งนาน
ครับ
วันนี้ก็มีโอกาสได้มาส่งหลานนะครับสับปะรดนู่นแหละครับ มาจากเขาไม่แก้วนะครับผม
คุณตาเลี้ยงช้างด้วยเหรอครับ คุณตา
เลี้ยงช้างอยู่ช้างไทยทัพยาครับผม
อ๋อเป็นของ
พอดี
ของคุณตาเองเลยเนาะ
ของคุณตานี่แหละนะครับ ผมพอดีมีใครสั่งสับปะรดเราก็วิ่งส่งนะครับแถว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 เขาไม่แก้วแหละครับ ผมแถวปางช้างแถวชลบุรีนี่แหละครับ ผมก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับฝากแม่ๆด้วยนะครับ ผมก็
ครับ คุณตาก็จะไปส่งทุกที่เนาะถ้ามีงานถ้าสั่ง
มีออเดอร์มาเราก็จะไปทุกที่แล้วครับ ผมก็ฝากแม่ๆอีกครั้งด้วยนะครับ ผมแล้วก็ขอขอบพระคุณครับผมนะครับผม
ครับฝากช่องอะไรนะครับ
ช่องพังแม่น้ำเมยแฟมิลี่ครับผม
ครับก็ฝาก
นะครับ
ฝากติดตามช่องแม่น้ำเมยแฟมิลี่ด้วยนะครับ เป็นช่อง
แม่น้ำเมยแฟมิลี่
ทางช่อง YouTube เนาะ
ครับช่อง YouTube
ครับ ครับก็ขอบพระคุณนะครับคุณตากับคุณยายที่มาส่งนะครับ ก็รู้จักกันมานานแล้วนะเมื่อก่อนนะควานก็มาอยู่ที่พัทยานานนะครับ ก็รู้จักคุณตานะครับ ก็ขอบพระคุณคุณตานะครับที่ท่านมาส่งให้ไกลมากนะครับ 10 กว่า
ไปกลับก็ 80 กิโล
ไปกลับ 80 กิโลนะครับคุณตามาส่งให้นะครับครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาทำความสะอาดนะพี่ควานก็มากวาดดูทำความสะอาดนะครับก่อนที่จะพาน้องช้างเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ควานของดาวทอง ดาวทองวะควานของดาวทองนะครับพี่นเรศพี่นเรศนะอันนี้ก็รู้จักกันมานานนะครับ รู้จักกันมานานตั้งแต่สมัยผมหัดเลี้ยงช้างใหม่ๆเลยนะครับพี่ควานก็ดูความสะอาดนะครับสำหรับคุณลุงนะครับคุณลุงก็ไปเกี่ยวหญ้าแล้วนะไปเกี่ยวหญ้าแล้วนะครับควานของแม่พูนทรัพย์นะครับสำหรับน้องควานอีกท่านหนึ่งก็น่าจะไปด้วยกัน ผมก็มัวนะครับรอนะครับรอเอาคะแนนจ่ายให้กับคุณลุงที่มาส่งต้นสับปะรดให้นี่ก็นั่งคุยกับท่านนะเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานนะไม่ได้เจอกันนานแต่ว่าก็พอดีวันคุณลุงว่างนะมาส่งนะครับก็ติดต่อหาเบอร์ได้พอดีนะครับก็จะส่งจะสั่งนะมาวันก่อนแล้วพอดีน้องควานน้องควานน้องช้างที่เข้ามาใหม่นะน้องควานสั่งมาก่อนนะผมบอกว่ากินด้วยกันก่อนนะก็เลยยังไม่ได้สั่งเข้ามาเขาบอกว่าถ้าหมดก็จะสั่งมาแทนนะครับก็คือกินด้วยกันนะครับทั้งหมด4เชือกนี่ วันนี้ก็สั่งมาสองคันเลยนะครับ ชนกันนะครับ น้องควาญก็สั่งมานะครับ ต่างคนต่างสั่งก็เลย กองนี้ก็จะไว้กินตอนช่วงกลางวันนะครับ นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ อีกกองหนึ่งก็ไว้ฝั่งโน้นนะครับ ไว้กินฝั่งที่ช้างอยู่ ไว้กินช่วงเย็นนะครับ กินด้วยกันนะครับ ก็น้องควาญก็ใจดีนะครับ แบ่งปันกันกินนะครับ สับปะรดมาแล้วนะครับ ก็ต้องมาหาหญ้าเสริมด้วยให้กับพ่อใหญ่แล้วก็แม่พูนทรัพย์ ก็วันนี้มาพร้อมกับซาเล้งคู่ใจนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนกะกันนะ เมื่อเช้า ช่วงแต่เช้าเลย คุณลุงไปหาเกี่ยวหญ้ามากลับมาแล้วแต่เช้านะครับ
หญ้าสวยมากครับ
นี่นะครับ เอาขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวไปเกี่ยว เอาไปหาเกี่ยวตรงใหม่ก่อน เพราะตรงนี้แตนตอด โอ้ ตอดเจ็บมากๆ เลยครับแม่ๆ เมื่อกี้ก็เข้าลงหาลงไปเอาหญ้า ก็วิ่งเกือบไม่ทันนะครับ ไล่มา โอ้ ดุมากเลย แตน ปวดแล้ว ปวดแล้วตอนนี้ ครับ เดี๋ยวต้องไปหาเกี่ยวที่ใหม่แล้ว นี่นะครับ ก็จะเกี่ยวหญ้านี้นะ เป็นกอเป็นกอ นี่ หญ้าแบบนี้พ่อใหญ่ทานดีมากนะครับ นี่ครับ นี่จะอยู่สองข้างเลย ตรงนี้ก็น่าจะพอนะ โอ้ ปวดแล้วนะครับแม่ๆ แตนตอด นี่ นี่นะครับ เป็นหญ้านี่ ครับ เต็มแล้วนะครับ เช้านี้เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับ ลุยต่อกันใหม่ครับ ปวดแล้วนะครับ แตนตอดสามที่เลยนะครับ สามจุดนะครับ ตอดตรงคางนะครับ ตรง ดีนะ ไม่โดนหน้านะ โดนหน้าน่าจะบวมเลยครับ ปวด แตนตอดครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ เช้านี้ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยว่ากันใหม่ครับ เดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ไม่ไกลนะครับ อยู่ข้างๆ สวนนี่เองนะครับ นี่ข้างหน้าก็จะเป็นสวนนะ ช้างแล้ว นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ จะสั่นๆ หน่อยเด้อนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ที่กันสั่นครับ ไม่มีที่กันสั่น ใช้ขากล้องแทน ขับมือ ขับรถครั้งเดียวนะครับ มาถึงแล้วที่โรงช้าง ที่โรงช้างเรียบร้อยตอนนี้ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นโรงช้างใหญ่เลยนะครับ ฝั่งนี้ที่ทางปางทำไว้ให้ช้างพักอยู่นะครับ ระหว่างรอนะครับ นักท่องเที่ยว นี่รถสับปะรดก็มาส่งเมื่อเช้า บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวไปดูพ่อใหญ่ต่อ นี่นะครับ ดูพ่อใหญ่นะครับ ท้องใหญ่เลยนะครับ พ่อใหญ่ก็ได้สับปะรดนะครับ สำหรับของน้องควาญนะ ควาญเอกนะครับ ที่สั่งมาเมื่อวานนะ ตอนเย็นนะครับ สับปะรดมาส่งช่วงเย็น วานก็ได้นำให้ช้างกิน สำหรับของพ่อใหญ่ก็มาช่วงเช้าต่ออีกนะครับ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่นะครับ วาสนา และก็ทางนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ คุณแม่ของพลาย แม่ๆ ของพลายอ้อมทองกับพลายดาวทองนะครับ ของควาญเอก และก็ควาญนเรศด้วยนะครับ ที่สั่งสับปะรดมาให้กับน้องช้างนะครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศดีช่วงเช้านะครับ นี่พ่อใหญ่กินหญ้าอย่างอร่อยเลยนะครับ เดี๋ยวสำหรับแม่พูนก็จะรอลุงนะครับ ลุงควาญของเขาเอานำมาให้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ